สารธรรม อภิญญาญาณ อะไรคืออภิญญาญาณ อภิญญาญาณเป็นญาณที่เกิดขึ้นจากมโนสัมผัสโดยตรง เป็นผลต่อเนื่องจากการทำสมาธิ ตามนิสัยบารมีของแต่ละท่าน ที่ได้เคยบำเพ็ญมา ผู้ที่ไม่มีนิสัยทางอภิญญาในชาติอดีต จะทำสมาธิความสงบมากเท่าไหร่ อภิญญาก็ไม่เกิดขึ้นแต่อย่างใด ถ้าผู้มีนิสัยเคยได้บำเพ็ญมาในชาติอดีต เมื่อทำสมาธิให้ใจมีความสงบเพียงเล็กน้อย อภิญญาญาณก็จะเกิดขึ้นได้ อภิญญาญาณนี้จะเกิดขึ้นกับปุถุชนธรรมดาก็ได้ หรือเกิดขึ้นกับพระอริยเจ้าก็ได้ ไม่จำกัดเชื้อชาติ ศาสนา หรือผู้ไม่นับถือศาสนา อภิญญาญาณก็เกิดขึ้นได้ เพราะวิธีทำสมาธิความสงบเป็นหลักสากล มีอยู่ประจำโลกมาแต่กาลไหนๆ ตามประวัติในอดีต เมื่อพระพุทธศาสนายังไม่ได้อุบัติขึ้นในโลก ก็มีผู้ทำสมาธิและมีอภิญญาเกิดขึ้นอยู่แล้ว ยกตัวอย่าง อสิตดาบส ผู้มีความชำนาญในการทำสมาธิและอภิญญา เข้ามาเยี่ยมเจ้าชายสิทธัตถะเมื่อครั้งประสูติได้ไม่กี่วัน รวมถึงอาลารดาบส และอุทกดาบส ผู้เป็นอาจารย์สอนสมาธิความสงบ แก่พระสิทธัตถะ ดาบสเหล่านี้ก็ไม่รู้จักศีลห้าศีลแปดแต่อย่างใด อภิญญาญาณดังกล่าว มีจำนวนมาก จะอธิบายพอเป็นตัวอย่างดังนี้ หนึ่ง จักขุญาณ เป็นตาทิพย์ เกิดขึ้นจากใจโดยตรง อยากเห็นสิ่งใดเพียงกำหนดจิตดู จะสามารถเห็นสิ่งนั้นได้ เช่นอยากดูเทพเจ้าเหล่าเทวดาทั้งหลายอยู่กันอย่างไร ก็จะเห็นได้ทั้งหมด หรือกำหนดจิตดูหมู่สัตว์นรก หรือหมู่เปรตอยู่กันอย่างไรก็จะเห็นได้ทั้งนั้น สอง โสตญาณ มีหูทิพย์ สามารถกำหนดจิตฟังเสียงเทวดาทุกชั้นฟ้า แม้ผู้ที่ตกนรกมีเสียงร้องด้วยความเจ็บปวดอย่างไร ก็ได้ยินทั้งนั้น สาม เจโตปริยญาณ กำหนดจิตดูความคิดของผู้อื่นได้ ว่ากำลังคิดเรื่องอะไร คิดในทางดีหรือไม่ดี ที่เรียกว่ารู้วาระจิตของผู้อื่น สี่ อิทธิวิธีญาณ คือมีฤทธิ์ดำดินเหาะเหินบนท้องฟ้าได้ ทั้งพระอริยเจ้าและปุถุชนผู้มีนิสัยทางนี้มีปรากฏในตำรามากมาย ห้า มโนมยิทธิญาณ เป็นฤทธิ์ทางใจ โดยเฉพาะอยากจะทำตัวคนเดียวให้เป็นหลายคน หรือกำหนดจิตใช้อภินิหารแปลงรูปร่างเป็นสัตว์ก็สามารถทำได้ หก ปุเพนิวานุสติญาณ คือการกำหนดจิตดูชาติอดีตของตนเองได้ ในชาติอดีตมีความเป็นอยู่อย่างไร มีใครบ้างที่มีความเกี่ยวข้องกัน สามารถรู้ได้ทั้งหมด เจ็ด จุตูปาตญาณ เป็นญาณที่รู้จิตของผู้ที่ตายไปแล้ว ว่าขณะนี้จิตเขาไปอยู่ที่ไหน ได้รับกรรมอะไร เมื่อพ้นจากกรรมนี้แล้วจะได้รับผลของกรรมอะไรต่อไป สามารถรู้ได้ทั้งหมด แปด อดีตังสญาณ เป็นญาณที่รู้เรื่องในอดีตที่ผ่านมาทุกๆเรื่อง เก้า อนาคตังสญาณ เป็นญาณที่รู้เรื่องในอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆเรื่องเช่นกัน อภิญญาญาณที่อธิบายมานี้ เป็นอภิญญาญาณชั้นโลกิยะ เป็นได้เฉพาะผู้มีนิสัยในทางนี้เท่านั้น ญาณนี้จะไม่ทำให้กิเลสตัณหาหมดไปจากใจแต่อย่างใด ถ้าผู้ไม่มีปัญญา ญาณดังกล่าวจะเป็นตัวสร้างกิเลสตัณหา สร้างมานะอัตตาขึ้นกับตัวเองเป็นอย่างมาก จะมีการหลงตัวลืมตัวไปว่า เราเก่งอย่างนั้น เราดีอย่างนี้ มานะอัตตา จะพองตัวสูงมากทีเดียว ในยุคนี้ ถ้าผู้มีญาณอย่างนี้จะมีมหาชนยกย่องสรรเสริญว่า เป็นผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบอย่างเต็มที่ หรือบางทีอาจได้คะแนนนิยมไปว่า นี่คือพระอรหันต์ที่เกิดขึ้นในโลกก็อาจเป็นได้ ถ้าผู้ใดมีอภิญญาญาณเกิดเป็นกับตัวเองแล้ว ต้องใช้ปัญญาเตือนตัวเองอยู่เสมอว่า อภิญญาญาณเป็นของเล่นเท่านั้น อย่าหลงตัวว่าตนมีคุณธรรมแต่อย่างใด เป็นเพียงญาณโลกิยะที่เสื่อมได้ ไม่ถาวรอะไร พระสิทธัตถะก็มีอภิญญาญาณดังกล่าวนี้ มาก่อนตรัสรู้แล้ว แต่พระองค์ก็ยังเป็นปุถุชนอยู่ และไม่ได้ติดใจในญาณเหล่านี้แต่อย่างใดเลย วิธีฝึกทิพโสตญาณ ญาณนี้เป็นญาณในอภิญญาหก เป็นญาณที่สองรองจากอิทธิฤทธิญาณ ทิพโสตญาณ เป็นญาณสร้างประสาทหู ให้มีคุณสมบัติพิเศษกว่าประสาทหูธรรมดา สามารถฟังเสียงจากที่ไกลเกินหูสามัญจะได้ยินได้ เสียงเบาเสียงละเอียด เช่นเสียงอมนุษย์ เสียงเปรต เสียงอสุรกาย ที่นิยมเรียกกันว่าเสียงผี เสียงเทวดา เสียงพรหม และเสียงของท่านที่เข้าถึงจุดจบของพรหมจรรย์ ทิพโสตญาณ ถ้าทำให้เกิดมีได้แล้ว จะฟังเสียงต่างๆตามที่กล่าวมาแล้วได้อย่างอัศจรรย์ เสียงหยาบละเอียดไม่เสมอกัน เสียงต่างๆที่จะพึงฟังได้นั้น มีความหยาบละเอียดชัดเจนหนักเบาไม่เสมอกัน เสียงมนุษย์และสัตว์ที่ปรากฏร่างที่เห็นชัดเจน ย่อมมีเสียงดังมาก ฟังชัดเจน พวกมด ปลวก เลน ไร ฟังเสียงเบามาก แต่ก็ยังเป็นเสียงหยาบ ฟังง่ายและสะดวกกว่าเสียงอมนุษย์ เสียงเปรต อสุรกาย และพวกยักษ์ กุมภัณฑ์ คนธรรพ์ นาค มีเสียงเบากว่าเสียงมนุษย์ และสัตว์ที่สามารถเห็นได้ด้วยตา และเห็นได้ด้วยการใช้กล้องขยายส่องเห็น แต่ถ้าจะเปรียบกับพวกอธิสมานกายแล้ว บรรดาเสียงเปรตอสุรกาย ยักษ์ กุมภัณฑ์ คนธรรพ์ นาค ก็จัดว่ามีเสียงหยาบมาก เสียงหนัก ดังมาก ได้ยินง่ายและชัดเจน เสียงของเทวดาชั้นกามาวจร ที่เรียกว่าอากาศเทวดา ตั้งแต่ชั้นจาตุมมหาราช ชั้นดาวดึงส์ ชั้นยามา ชั้นดุสิต ชั้นนิมมานรดี ชั้นปรนิมมิตวสวัสดี รวมหกชั้นนี้เรียกว่า เทวดาชั้นกามาวจร เพราะยังมีอารมณ์ท่องเที่ยว คือมีความใคร่ในกามารมณ์ เป็นภูมิชั้นของเทวดาที่ยังมีความเสน่หาในกาม ยังมีการครองคู่เป็นสามีภรรยากันเยี่ยงมนุษย์ เทวดาทั้งหกชั้นนี้มีเสียงละเอียดและเบามาก เบากว่าพวกเปรตอสุรกาย ยักษ์ กุมภัณฑ์ คนธรรพ์และนาค เสียงเทวดาชั้นกามาวจรละเอียดเบาและไพเราะมาก ฟังแล้วรู้สึกนิ่มนวลสดชื่น แต่ทว่าเทวดาทั้งหกชั้นนี้ ก็ยังมีเสียงหยาบกว่าเสียงพรหม พรหมมีเสียงละเอียดและเบามาก ฟังเสียงพรหมแล้ว ผู้ที่ได้ยินใหม่ๆอาจจะเข้าใจว่าเป็นเสียงเด็กเล็กๆ หรือเสียงสตรี เสียงพรหมจะว่าแหลมคล้ายเสียงสตรีก็ไม่ใช่ จะว่าเหมือนเสียงเด็กเล็กๆก็ไม่เชิง ฟังแล้วก้ำกึ่ง ทุกท่านได้ยินใหม่ๆอดสงสัยไม่ได้สำหรับเสียงท่านที่จบพรหมจรรย์ เป็นเสียงที่ละเอียดและเบามากไม่ทราบว่าจะพรรณนาอย่างไร ถึงจะตรงกับความเป็นจริง วิธีฝึกทิพโสตญาณ ทิพโสตญาณจะมีขึ้นได้แก่นักปฏิบัติกรรมฐาน ก็ต้องอาศัยการฝึก สำหรับท่านที่เป็นอาธิกรรมิกบุคคล หมายถึงท่านที่ไม่เคยได้ทิพยโสตญาณมาในชาติก่อนๆตามในวิสุทธิมรรค ท่านให้ฝึกดังต่อไปนี้ ท่านให้สร้างสมาธิในกสิณกองใดกองหนึ่ง จะเป็นกองใดก็ได้ตามใจชอบ จนได้ฌานสี่ แล้วท่านให้เข้าฌานสี่จนจิตเป็นอุเบกขารมณ์ เงียบสงัดจากอกุศลวิตก แล้วถอยหลังจิตคือค่อยๆคลายสมาธิ มาหยุดอยู่เพียงอุปจารสมาธิ แล้วค่อยๆกำหนดจิตฟังเสียงที่ดังๆในที่ไกลพอได้ยินได้ และเสียงที่เบาลงไปเป็นลำดับเช่นเสียงฆ้องกลองระฆัง กำหนดฟังให้ชัดเจน แล้วค่อยๆเลื่อนฟังเสียงที่เบากว่านั้น ขณะที่กำหนดฟังอยู่นั้นถ้าเห็นว่าอารมณ์จะฟุ้งซ่าน ก็เข้าฌานสี่เสียใหม่ เมื่อเห็นอารมณ์ใจสงัดดีแล้ว จึงค่อยคลายสมาธิมาหยุดอยู่ที่อุปจารฌาน จึงค่อยคลายสมาธิมาหยุดอยู่ที่อุปจารฌาน แล้วค่อยๆกำหนดฟังเสียงที่เบาลงเป็นลำดับ จนเสียงเลนเสียงไรเสียงที่อยู่ไกลคนละทวีปและเสียงผีเสียงเปรตเสียงยักษ์กุมภัณฑ์คนทันเสียงนาคเทวดาชั้นกามาวจร เสียงพรหม เสียงท่านที่จบพรหมจรรย์ ค่อยเลื่อนขึ้นเป็นลำดับ แต่ถ้าว่าการกำหนดฟังนั้น ต้องฟังให้ชัดเจนเป็นขั้นๆไป ถ้าฟังเสียงหยาบยังได้ยินไม่ชัดเจนก็อย่าพยายามฟังเสียงที่ละเอียดกว่านั้น ต้องฟังเสียงอันดับใดอันดับหนึ่ง ให้ได้ยินชัดแจ่มใสเสียก่อน แล้วจึงเลื่อนไปฟังเสียงที่ละเอียดกว่านั้น แล้วเข้าฌานสี่ออกฌานสี่ไว้เสมอๆ พยายามทำให้มากวันละหลายๆครั้ง ทิพยโสตญาณมีวิธีปฏิบัติตามที่ท่านกล่าวไว้ในวิสุทธิมรรคอย่างนี้ ขอนักปฏิบัติที่สนใจในญาณนี้ จงตั้งจิตอุตสาหะวิริยะเป็นอันดี ไม่ท้อถอยแล้วเป็นมีหวังสำเร็จผลทุกราย ไม่มีอะไรที่ท่านผู้มีความวิริยะอุตสาหะจะทำไม่สำเร็จ เว้นไว้แต่ จะคุยโวโม้แต่ปากแต่ไม่เอาจริงเท่านั้น จากหนังสือคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานหลวงพ่อพระราชพรหมยานวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี